พร้อม เอาเร็ว นั่งลงก่อน กินข้าวไหม ถ้ากินข้าวนั่งลงเร็ว เออ รู้เรื่องแล้วไหม เอานั่งลงเลยนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 พร้อมยัง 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 พร้อมกันหรือยัง พร้อมยัง พร้อมแล้ว เอ้า กิน เออ นะ เก่ง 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 วันนี้เก่ง เออ วันนี้อัพเลเวลนะ เออ เก่ง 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 40 เลยนะ วันนี้อัพเลเวล วันนี้อัพเลเวล กินได้ กิน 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 เสือทีม วันนี้เสือทีม เสือทีมนะ วันนี้อัพเลเวลเลยนะ เออ อัพเลเวลเป็น 40 เลยวันนี้นะ เก่ง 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 อัพจาก 10 20 30 วันนี้ 40 เลยนะ เออ ต่อไปจับเวลาเลย 1 นาทีนะ ต่อไปต้องฝึก 1 นาทีนะ เก่ง เก่ง เออ อัพเวลวันนี้ อัพเวล รอ 40 ปีได้เลยนะ เออ ต่อไปต้องรอ 1 นาทีนะ บัวหอม ให้เพื่อนกินมั่งดิ นะ เออ กินเก่ง กินเก่ง เสือทีม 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 วัวหอมวัวเทียมมันหน้าเหมือนกันเลย แต่มันตัวผู้ตัวเมีย ก็เลยตั้งชื่อวัวหอมวัวเทียม วัวหอม